สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้MANOIเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะทุกคน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการย้ายบ้านนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยตัดเวลาย้ายบ้านไปนะฮะก็คือวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 คือตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่ 10 นะทุกคน เราเนี่ยเดินทางมาถึงดินแดนแห่งฝันแล้วฮะทุกคน ก็คือดินแดนป่าไม้แดงนั่นเองฮะคือป่าไม้แดงเนี่ยเป็นดินแดนที่เราจะตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับทุกคน ก็พอมาถึงเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยดันเรือล่มแล้วทุกคนก็คือตายนั่นเองนะทุกคนโดนฆาตกรรมนะฮะผมเนี่ยรอดมาได้ถึงป่าไม้แดงนะทุกคน แล้วก็กำลังหาของกินนะทุกคนแล้วก็ หาพื้นที่ทำเลดีๆนะฮะในการตั้งหลักปักฐานนะทุกคนผมต้องรีบ respawn นะฮะซึ่ง มันผิดคาดครับทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าป่าไม้แดงเนี่ยมันจะมีอะไรปกตินะ แต่ว่าไม่ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพิกซี่นะครับทุกคน ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้ความสามารถของพิกซี่นะทุกคน ผมก็เลยออกมารอแถวๆหน้าชายหาดนะทุกคนรอเพื่อนนะ ซึ่งในระหว่างที่ผมรอเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถของเรือที่ผมพายมาทุกคน ความสามารถของเรือผมเนี่ยมันแตกต่างจากเรือปกติก็คือมันสามารถเก็บของเข้าไปในเรือได้ทุกคน ซึ่งในนั้นเนี่ยผมก็เก็บพวก diamond ของสำคัญมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ เป็นเรือของผมนะ ส่วนเรือของเพื่อนก็อีกอย่างหนึ่งนะ
แล้วในป่านี้มันไม่มีอะไรแค่กิน <gasps> ศัตรูเห็ด มานี่ไหม พวกหิ่งห้อยพวกนี้ทำร้ายกูไหม อีดอกมึงทำร้ายกู ทำไมมันไบโอมที่อันตรายขนาดนี้
เออ
ไม่ว่ะ มันแค่ทำให้เราติด slowness เหรอ
โอ้
แต่ถ้าเราตัดต้นไม้อาจจะฆ่าเราหรือเปล่าถ้าเราทำอะไร เรากินเห็ดได้ปะ เลสมัดรูม กูแดกได้ไหมขอร้อง ฮ่าฮ่า ใส่เอฟเฟกต์อะไร
What the อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ได้ของแล้วชาติเนี้ย
เราไม่รู้จะกินอะไรเรากิน golden apple นะนี่ห่ามันขโมยไปแน่เลยโคหายเมื่อกี้ oh my god
เฮ้ยเหี้ย
ไอโอไม่เรียกอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่ามันขโมยอะไรไปบ้างวะเขาอยากรู้ว่าไอ้แฟรี่ที่มันขโมยของเขาแน่เลยทำไมของเขาดูว่างๆอ่ะใช่ไหมมึงวางใกล้ๆกูดิ
ใช่ดิ มันชื่ออะไรพิกซี่นะ
มันขโมยไปเยอะมากอ่ะ
รู้ว่ามันขโมยของ ไม่ได้ให้พร
กินกระบองเพชรแล้วกินได้ไหมเนี่ย
กระบองเพชร อ่ะ ไม่อาจกินได้นะ
อุ้ยกินได้
วัด
โอ้ my god กระตุกเลย
กินได้ไง
โอ้ my god ติดสถานะด้วย เอ้ยเอาไปปิ้งได้ว่ะ เดี๋ยว
ยุคใหม่ของการทำอาหารเลย
เก็บมาให้หมดเลยอาหารเดี๋ยวนะมันปลูกได้ไหมไม่ได้วาย
ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเพื่อนของผมเนี่ยก็มาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน พวกเราสองคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเราจะตั้งหลักปักฐานตรงแอ่งเล็กๆที่ใกล้ๆชายหาดตรงนี้นั่นเองครับทุกคน ก็เริ่มทำการเก็บของสำคัญก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ลดลัดลงมานะฮะทุกคน
ของกูมี lapis อะของกูส่วนใหญ่เป็น lapis กับ redstone
อ้าวนอน
วันที่ 11 พวกเราเพิ่งรู้นะครับว่าเราเนี่ยโดนพิกซี่ขโมย coal ไปหมดบ้านเลยทุกคนแบบหลาย stack มากเลยทุกคน ก็เนื่องจากสาเหตุนี้เนี่ยผมก็เลยต้องไปขุด coal เพิ่มเลยทุกคน แต่ว่าในระหว่างที่ผมขุด coal เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นครับทุกคน
นี่ก่อน โอ้ my god มีนางเงือกด้วยเหรอ เราเห็นนางเงือก
อย่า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 
โอ้ my god โอ้
หน่อย
my god โอ้ my god โอ้ my god ปัดช่วยด้วย
อย่า มันจะแดกมันจะแดกมึง
ช่วยด้วย โรคจิตมาก
จะสู้ยังไงวะเนี่ย
โรคจิตมาก มึงตายดอกทอง มึงตาย
ถ้าจะสู้ไอ้นางเงือกต้องใส่เย็บปะ กูมีเย็บปะไอ้แกมานี่แต่กูไม่
ดาบกูแรงนะดาบกูแรงนะ โอเค เราฆ่ามัน
แต่กูไม่มีเกาะ
เราฆ่ามาแล้ว
เอาไว้ก็คานางเงือกตายหามึงระวังไอ้เหี้ยพญานาคอะไอ้
อ้า
พญานาค
อ้า Help me help me
เอ้ยกู ช่วยไง sniper แล้วกัน
โอ้ยมึงเลือกกัดกูอีดอก โรคจิตมากอะ
ต้องตีต่อเนื่องอ่ะมันทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> ตายไปดิโง่
หลังจากที่ผมรอดจากพญานาคร่างหัวคมๆมาได้อย่างหวุดหวิดนะทุกคน ผมเนี่ยก็เลยมาปลูกอ้อยรอบๆนะทุกคน เพื่ออนาคตเนี่ยเราจะทำ ห้อง enchant นะฮะทุกคนสำคัญมากเลยทุกคนต้องรีบทำนะทุกคน ก็ห้อง enchant เนี่ยผมกะว่าจะทำตรง ถ้ำเล็กๆด้านซ้ายนะทุกคนของบ้านเรานั่นเองครับทุกคน ระหว่างนี้ผมก็กินกระบองเพชรไปนะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาทุกคน ก็คือพี่หัวชมพูนั่นเองครับทุกคน โดยผมจะใช้เรียกชื่อเดิมนะ เพราะว่าถ้าพี่โรลิเนี่ยผมอาจจะโดน YouTube แบนไม่ก็โดนตำรวจจับนะทุกคน เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีเตียงใช่ไหม ก็เลยต้อง ออกเกมแล้วทุกคน เป็นเทคนิคลับทุกคนไปรอทุกคน ก็ทำให้เราสามารถนอนผ่านคืนพ้นไปในวันนี้ได้นะคะทุกคน วันที่ 12 วันที่ 12 เนี่ยพวกเราเนี่ยก็แยกย้ายไปทำตามหน้าที่ต่างๆทุกคน เอลโมเนี่ยเขาเนี่ย ได้ทำการลงถ้ำข้างๆผมแล้วทุกคน ส่วน พี่หัวชมพูเนี่ยเขาไปหาเมดูซ่าด้วยคน เหมือนไปจัดการเมดูซ่านะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปด้วยนะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน ผมไม่อยากจะเจอนะ ต้องใช้ผ้าติดตานะทุกคนในการต่อสู้กับมันนะ แต่เอาเป็นว่าเนี่ยผมเนี่ยลงถ้ำมานะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยลงถ้ำมาก็เจอพวก iron พวก coal นะฮะ แล้วก็ lapis นะฮะ แล้วก็ redstone นะฮะทุกคน แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็เป็น silver นะทุกคน silver เนี่ยก็เหมือนเดิมนะทุกคน ทำชุดเกราะได้แต่ว่าพังเร็วแล้ว ถึงแม้จะขุดเร็วเท่ากับ diamond ประมาณนั้นฮะ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งผมเนี่ยก็ขึ้นออกจากถ้ำมาแล้วก็เจอสิ่งนี้ครับทุกคน
ตำราอะไรพี่ตำราเรียนภาษาไทยป่ะมานีมีมออะไร
โอเคกูยิงโดนมันเต็มๆเลยแล้วนี่กระสุนกู
เอ็ดหวังตายแน่ตายแน่หวัง
แปลว่ามีเอฟเฟกต์ดิ ธนูแปลว่ามันไม่เข้ามันไง
ไม่ใช่ไม่เข้ายิงไม่โดนนะ
ชิมถือแล้วนะ
โอ้ยทัน ทีเดียวก่อแตก
เฮ้ยอะพี่ฮอคือ
ทีเดียวก่อแตกเลยเหรอ
อะไร
โอ้ my god ไอ้ปันไคไอ้ปันไคโชว์ดิ
เมดูซ่า
ปันเป็นเวแล้วตอนนั้น
มันดีดกระสุนกูกลับ
โอ้ my god มันโดนนะแต่มันยิงกระสุนเอ้ยมันจะ
โอ้เชี่ย
เอาเดิน
มานี่ดิมา
ขโมย
แมว
นี่ดิ
ไอ้นี่อยากเล่นจนหลอนนะเห็นตรง
มันยิงมันดีดกระสุนกูหมดเลยวะ
หลังจากที่เราฆาตกรรมพิกซี่ไปทุกคนเราก็ได้ผงสีชมพูชมพูมาทุกคนพอแบบทำไป craft ไปนะก็จะแบบพอสูดเข้าไปเนี่ยก็คือแบบได้ lucky นะทุกคนแล้วก็แบบได้แบบโล่กันนะฮะทุกคนแล้วก็แบบ jump boost นะโอ้โหแบบโอ้โหสูดดมแล้วทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยนะทุกคน วันที่ 13-24 นะช่วงนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะทำการจัดการพวกไซคอปแล้วก็ลง dungeon กันรัวๆนะทุกคนก็ในระหว่างนี้เนี่ยเราเนี่ยก็เจอถ้ำไซคอปนะทุกคนอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ
ปันปัน
I don't know
นี่ไงเจอรังมา
ปัน
man I don't know
แล้วเป็นหมู่บ้านเลยเฮียหมู่บ้านหกครั้งนี้ไอ้สัส
เออเดี๋ยวเรากำลังไปแต่เรา เกลียด jump boost มากเลย
ไอ้เหี้ยใบอะซุปเปอร์ซิมเปอร์เดชาลืมไอ้เหี้ย
หนักกว่ากูอีกอะ
โอ้ my god
นี่น้อยเจอ
โอ้ my
เป็นหมู่บ้าน
ไปเจอ
god
โฮคาเงะเลย
รูป
ไหนไหน
พังแม่งให้หมดเลยมึง
วอลเปเปอร์มือถือดีๆที่ไม่ใช้
ไหนไหนทำลายเลย
พังแม่งให้หมดเลยกูเจอรังไซคอบวะ
แปลว่าพิกซี่มัน
มึงมาไซคอบอ่ะ
เกิดตาม biome แน่เลย
ไซคอบอ่ะ สู้กูได้ปะ
ไม่อยากให้มีใครเปิดมาเจอวอลเปเปอร์แม่งจะโดนด่าใช่
ยังไอ้เหี้ย กระสุนหมด
มันตีแรงใช่ไหม
ไหม
รู้ว่าตีแรงชิบหายแล้วกรอบกูมีแค่นี้
พี่ raid บ้านมันทีครับผมอยากเห็นพี่
นายต้
raid บ้านพี่
องขุดไป
มึงดูไซส์มัน
อะไรวะมันคือแต่เอ้ยอ๋อ
มีลูกกระหนูให้กูปะมีลูกกระหนูปะ
ซุปเปอร์ไอดอลเดอะโชว์รูม
ไม่มี
เฮ้ยกูมีสเตน
โอ้ my god โอ้ my god น่ากลัวมาก
เอ้ยย่า
เฮ้ยมันคีบกู
ปล่อยอ้า
ตีนิ่ง
What the fuck
ตีนิ่งไซคอบ
เรียบร้อยลากหัวคม
เอาไงนะของไอ้เหี้ยเอาของไงนะ
ก็ยัง
ๆวิ่งไปปาดหน้ากันเลยปันเร็ว
อย่างไวปาดหน้าเค้กไอ้สัส
วิ่งไปเร็ว โครุ
แจ็คผู้ฆ่ายาการรู้จักบ่
น้ำปัดวงกลม
จะผู้คายักษ์
ไปเรามาแล้ว
ใช่เหรอ
อ้า
อ้าวน้อย
ตี
ไม่มีทางได้คืนวายออกไม่ได้วายยังโง่ยังตายโง่
ไว้ไว้ไว้
ตราบใดที่มันเหยียบเราไม่ได้อะแล้วก็ easy
เขาเดียวไม่พอต้องมีสองเขาไอ้เด็กเป็ด
พี่ลองยิงที่ตาม
โอ้ยโดนกู
มันดีดกระสุนก็มา
ถ้ายิงตอนมันวางมันจะเอากระสุนเข้ามาปะ ไม่ลองเลดบ้านไม่ลองเอาไม่ลองแบบเดินตีบอสเลยแบบเอาคอนทุบอะไรอย่างงี้
ขอกระสุนคืนได้ไหมเนี่ย เข้า ไปใกล้มึงเห็นเมื่อกี้ไหมล่ะมันคาบไปแดก
เฮ้ยเชื่อผมเราอาจจะต้องมีคนเสียสละ
ตามมีกระสุนวะโอ้โหตายไอ้ปันโดนกู
อย่าไปยืนใกล้เดี๋ยววะ
ผมว่าอาจจะต้องมีคนเสียสละ
ไอ้
ไป
เลือดมึงกี่ล้าน
ปันเขารู้เลยไหมเขายืนอยู่บนต้นไม้เขายังโดน
เดินไปเพื่อน ต้องเสียสละบ้าง
เลือดมึงเท่าไหร่
จริงๆนายไม่ควรฆ่ามันอันนี้มันเพิ่งเริ่มเกมเอง มันไม่มีอะไรด้วยนะที่เราไปฆ่ามันเนี่ย
มันไม่ได้ทำอะไรให้แกเลยเว้ย มันอยู่ของมันดีๆอ่ะ
มันสะท้อนไปไหนแล้วเนี่ย
พวกมึงไป raid บ้านมันอะมันอยู่ของมันดีๆนะเว้ย ต้องรังแกไซคอปเลย
กูก็โยงกูดีพิกซี่มาไงไม่รู้ น้อยขอขวานกับ pickaxe diamond คืนหน่อย
โอ้ my god
ไอ้กาก
เอาไปบันเอาไป
ได้ของแค่นี้
ได้อะไร
เนื้อหนังแค่นั้น
โอ้
บันเอาไป
มา
ตัวอย่างใหญ่ทำอะไรไม่ได้
มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีกองเหรียญ
มันมีกองทอง
ขุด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 
สวย
โอ้ my god โอ้ my god
ไปไว้
เรียบร้อย
โอ้ my god แล้วมันเป็น
มีแกะให้พวกกูฟรีแล้วมา
มันได้แค่เดียวเอาไว้ก่อนขุดแร่
ได้เตียงมีเตียงให้เบนมีเตียงให้เบน
ขุดแร่ได้ดีกว่าเยอะ
อุ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
โอ้ my god เชียร์
ไม่ได้นะ
ได้เชียร์เป็นล้านเลย
มันก็เลย
กระดูกของดีมัน
ไม่ ไม่มีใครเห็นมึงขึ้นไปได้ไงเนี่ย
โอ้ my god เยอะมาก
Assassin's Creed
แมวน้ำล่างหัวคมๆแบบนึง
ใจกูทำด้วยแล้วนะ
โดนระเบิดนะ
เฮ้ยมึงไปไหน
มึงไปไหน
มึงไปไหน
โอ้ my god
ไม่ได้เฮียเลยคาดเอาเนี่ย
โรคจิตมาก
แคนแคน
กลับบ้านดีกว่า
แคนพิซี่
มันมาอีกแล้ว
แคนละพาน
มันมาอีกแล้ว กระสุนกูชิ่งได้เหรอวะทำไมมันดีดไปเรื่อยเลยวะ
อะไรของกินพิกเซดัต
พังบ้านแม่งหมดเลยเร็วเลย
ไหนบ้านมันนะ
นี่
อ๋อนี่คือบ้านมันใช่ไหม
ทางมันต้องเก็บด้วยโดนคี
พังไม่เก็บ ไม่ได้วะเอาไปเลี้ยงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย
กด useless
เดี๋ยว
มูดาดา
ขวานเราหายช่างมันขวานเราพัง
หลังจากที่เราเนี่ยฆ่าไซคอปนะฮะแล้วก็ฆาตกรรมหมูแมวน้ำไปนะทุกคนเราเนี่ยก็มาทำการ ขุดรังพิกซี่นะทุกคนให้มันหมดป่าไปนะทุกคนก็คือไม่ต้องมาเกิดนะครับที่ spawn มันก็คือบ้านเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ก็หลังจากเราฆ่าพิกซี่นะทุกคนจนเกือบหมดป่าแล้วเนี่ยเราก็เลยมาฆ่าหมีต่อทุกคนโอ้โหทีมนี้เขาฆ่าหมดทุกตัวเลยจริงๆนะฮะฆ่าแม้กระทั่งลูกหมีนะทุกคนเอาเป็นว่าก็คอมเมนต์มาเราโหดร้ายขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นแค่เกมนะทุกคนอย่าซีเรียสนะทุกคนเพราะเราก็ฆ่าทุกสิ่งเหมือนกันนะฮะในชีวิตจริง
เอ้ยมาหน่อย
ไม่เราอยากกินเนื้อมัน
เอ้ยมีบ้านฮอบบิท
เนื้อหมีกินสาบแล้ว
มีเหี้ย
มีแกะเรากินแกะก็ได้
ไม่มีอะไรในบ้านฮอบบิทเลย
ไอ้อะพี่เนื้อหมีมันเหม็นอ่ะ
เนี่ยลูกหมีแม่งมาหากู
มันไม่กินซาเบอร์
ไม่มีอ่ะมัน
อยากลองไหม กินคล้ายๆเนื้อควายนะ
พี่เคยกินเนื้อควายด้วยเออ
ขุดแล้วแม่งได้ลูกธนู
Oh my god
แล้วแม่งทำได้เรื่อยๆเลย
จะหมูพอดีกว่า
ก็นั่นแหละครับทุกคนกะโหลกที่เราเจอตอนแรกเนี่ยมันสามารถปั๊มลูกธนูได้นะฮะก็คือรออะไรครับก็ปั๊มรัวๆเลยสิครับพี่น้อง
โอ้ my god โคตรปั๊มอะ
ทำอะไรอ่ะ
ปั๊มลูกธนูอยู่
ตามลูกธนูจากไอหัวเนี่ย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เฮ้ยกูเจอบั๊ก
แล้วมันได้เรื่อยๆเลย
แล้วมันได้เนื้อมาใส่ดันอะ
คราวเนี้ยพิกซี่พิกซี่มึงโดนกูแน่
มันศพมันจะหายไง
โอ้ my god เจอคนป่าเราเจอคนป่า
ไหนไม่ศพเป็นหิน คนบ้านไหน
คนป่าแบบ
คนป่าวะ อูกาอูกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้มันเป็นมันแท่นอะไรไม่รู้แล้วมันระเบิดด้วยสีสัตว์
อืม กูไม่ไปยุ่งเลย
โอ้โหเลือดเหลือครึ่งหัวใจเอ้ยไม่ใช่ครึ่งหลอด
กูไม่ยุ่งเกี่ยวเลย
ในวันต่อมานะครับทุกคน
ปลาโง่มึง
เรา 3คนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนะทุกคนไปเจอถ้ำต่างๆนะฮะผมเนี่ยเจอถ้ำแบบปกติทุกคนส่วนเอโมเนี่ยอาจจะเจอ dungeon นะทุกคน
เสียงตัวอะไรอยู่ในถ้ำหรือถ้ำ
เขามีหัวเมดูซ่าฆ่าทุกอย่าง
ซึ่งไม่เป็นไรทุกคนในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็เจอ dungeon อยู่ดีนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ได้ดูนะเอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมเนี่ยก็เลยจะ
อ๋อ
พามาดูถ้ำนี้ก่อนดีกว่านะทุกคนในถ้ำนี้เนี่ยก็เหมือนหินย้อยหินย้อยธรรมดาทุกคนแล้วก็มีพวก
แต่กูมีกระสุนชิ่งนี่หว่ากระสุนมันชิ่งได้มันเลยระเบิดสองต่อได้
emerald ฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยมันมีสิ่งสิ่งนึงครับทุกคนที่แตกต่างจากถ้ำทั่วไปนะคือใน
ไม่ได้เด้งกลับมาโดนกูได้เนี่ย
mod pack นี้เนี่ย
อืมต้อง
มันโค
มองสิ่ง
อ้อม
เขาผ่านพ้นมือไปแล้วอ่ะ
นี้ครับทุกคน ห้องลานกว้างใหญ่มากๆทุกคน
ต้องอ้อมเอา <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวหาย
ลานกว้างแล้วก็เท่ากับ mod เต็มไปหมดเลยทุกคนผมเลยต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะฮะโดยไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับทุกคน
ของกูเรียบร้อยไปแล้วไม่รู้ตอนไหนด้วยแม่งเยอะเกิน
ในนี้ม็อบ Oh my god what the fuck is that what the fuck is that เต็มไปหมดเลยทำไมมอนมันเยอะขนาดนี้
เจ อเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
คือมาใส่ชุดมาเต็มยศเลยอะ
ก็คือดันเจียนมาหน่อย
อ๋อก็ ดันเจียนหรอ
โอ้ยก่อนโคตร
แล้วจะใส่ขอบ มึงโดนกูจับแช่หินแน่
อุ้ย หัวเลี่ยมหัวเลี่ยม
แช่ใส่ขอบ
เอา creeper ล่อมาหาไอ้พวกเนี่ยให้มันระเบิด
วันนี้มากูจะแช่ใส่ขอบเล่น
ระเบิดใส่มัน นี่นะมีตัวเสกเวทมนต์
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
Oh my god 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 ไม่อยู่แล้ว
เรียบร้อยใส่ขอบกลายเป็นหิน
ทำไมมันเยอะขนาดนี้มันเยอะขนาดนี้ Oh my god ไอหัวเหลี่ยมนี่มันเสกไฟใส่แล้วเราจะตาย
เจอไฮด้า
ไม่มันมีตัวหนึ่งที่มันจะเสกไฟใส่อ่ะ น่าเกลียดมากอ่ะน่าเกลียดมากอ่ะน่าเกลียดมากอ่ะ
อะไรวะ
อย่าเข้ามาอีดอกโอเค
เดี๋ยว
โอ้โหอีดอก
เดี๋ยว กูชอบไอ้น้อยพูด
ชอบมันหน่อยพูดอีดอกอะโคตรชอบเลยอะ
น่าเกลียดเกินนะ
ฟันมันจะดังกว่าแล้วมันอยู่ข้างกูเหมือน
มันนี่ทั้งแมป
เราไอโล่ที่ไอ iron plate shield น่าจะดีกับชีวิต
เฮฟวี่เพลทปะ รู้ว่ามันกันได้ดีโคตรอะ
เมื่อกี้ใครลุม โอ้ยเฮียเยอะชิบหายเลย
ก็นั่นแหละครับทุกคนผมเนี่ยเจอถ้ำที่แบบเป็นห้องลานกว้างเลยทุกคนแล้วก็มีแต่ monster คอยจะฆาตกรรมผมตลอดเวลาทุกคนคือแบบเยอะมากๆทุกคนมี creeper เป็น10 10ตัวคือมัน mod นี้มันโรคจิตมากเลยทุกคนคือทำไม่กว้างขนาดนี้ก็แน่นอนนะฮะ mod ก็มากันเต็มเลยแต่เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็หาทางออกได้ในที่สุดนะทุกคนผมเนี่ยจะขุดออกไปทางทะเลนะทุกคนแล้วก็ว่ายขึ้นไปนะฮะทุกคนก็ตามนี้เลยฮะ
เชี่ยตัวอะไรปะเนี่ย
ต่อแตก
อะไรครับOh my god Oh my god what the fuck is this บอกว่าจะไม่เจอพญานาคเขาแล้วเข้าไปในน้ำ ไม่มีไม่มี ฝนตกด้วย ฝนตกแล้ว frame rate ตกมากเลย
ก็หลังจากที่ผมเนี่ยรอดจากถ้ำมฤตยูนั้นได้ทุกคน ผมเนี่ยก็มาปลูกฟาร์มนะฮะก่อนนอนนะฮะทุกคน ก็พอปลูกฟาร์มเสร็จนะฮะเป็นฟาร์มข้าวธรรมดาทุกคนผมเนี่ยก็ทำการไปนอนนั่นเองครับทุกคน ในเช้าของวันต่อมาเนี่ย ผมเนี่ยก็ยุ่งกับทั้งวันเลยนะทุกคนในการเกลี่ยหน้าดินนะทุกคน แล้วก็ ทำให้ต้น dark oak ต้นนี้ทุกคนแบบ spring dark oak ต้นเนี้ย คือทำให้มันโตครับทุกคน แต่ว่ามันไม่โตสักทีนะ ใครที่รู้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนี้นะครับทุกคน เอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปนอนนะครับทุกคน ในเช้าวันต่อมาเนี่ยผมเนี่ยก็มาเกลี่ยหน้าดินต่อนะทุกคน โดยตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ทุกคนแบบหล่อเลี้ยงชีวิตนั่นเองโอ้โหหล่อเลี้ยงชีวิตนะฮะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็เกลี่ยหน้าดินนะฮะตรงนี้นะฮะให้มาเรียบร้อยทุกคนเห็นด้านหน้าป่ะผมนั้นผมก็เกลี่ยเหมือนกันนะทุกคน อาจจะเกลี่ยแปลกๆหน่อยทุกคนเพราะว่าพื้นที่ไม่อำนวยกับการทำฟาร์มเป็นอย่างมากนะกลางวันเนี่ยก็เลยทำเกี่ยวกับการเกลี่ยหน้าดินเนี่ยแหละครับทุกคน เกลี่ยแบบข้างบนถึงข้างล่างนะทุกคนแล้วก็ปกดินด้วยนะทุกคน คือก็ทำทั้งวันเลยนะทุกคนเอาเป็นว่า ก็จากนั้นเนี่ยผมก็ไปนอนนะ ในวันต่อมานะทุกคนผมเนี่ยก็กะว่าผมจะทำด้านซ้ายกับด้านขวานี้นะฮะเป็นฟาร์มแกะกับฟาร์มวัวนะครับทุกคน โดยฟาร์มแกะและฟาร์มวัวเนี่ยจะมีความกว้างนะฮะแล้วก็คูณสูงนะทุกคน 10คูณ10 เหมือนเดิมนะทุกคนในซีรีส์ Better Craft ทุกคน ซึ่งในซีรีส์นั้นเนี่ยเป็นซีรีส์ที่สนุกในที่สุดในช่องของผมนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมกลับไปดูด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ตรงนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็พาพวกแกะหลาย ๆ ตัวนะฮะทุกคนเข้ามาใน เล้านี้นะทุกคน ก็เพื่อที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ให้มันมีลูกหลานเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อผมเนี่ยจะเอาขนแกะมานะฮะไปทำเตียงแล้วไประเบิดหา netherite นั่นเองครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ทำตรงนี้ต่อนะทุกคนรั้วตรงนี้ต่อนะ เป็นเรื่องของฟาร์มวัวนะครับทุกคน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เจอกับสิ่งนี้ครับทุกคน
Enchant เลยเหรอ หืม ตายซะ โอ้ ตีไม่เข้าเลยแฮะ มีวานมายุ่งด้วยผมกลัวโดนอะ มันอึดเลยค่ะกูตีไม่เข้าเลย
หลังจากที่ผมฆ่ามันไปนะทุกคนเราก็ทำฟาร์มวัวไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วมันก็ตกกลางคืนพอดีก็เลยปักท็อตรอบๆหน่อยให้มันสว่างๆนะแล้วพวก creeper ก็จะไม่ได้เกิดด้วยนะครับทุกคน ก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีสมาชิกคนหนึ่งเข้ามาใหม่นะทุกคนก็คือเพนกวินนั่นเองทุกคนทุกคนจำได้ปะเพนกวินอ่ะถ้าทุกคนจำได้นะในซีรีส์เก่าๆเขาก็มาบ่อยอยู่นะ ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนที่มาในซีรีส์ SMP นะคนที่มาในซีรีส์ SMP เขาก็จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็ทำฟาร์มต่อทุกคน โดยฟาร์มข้าวเนี่ยผมเนี่ยจะทำเอาไว้2ที่นะทุกคน คือจะทำไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้พวกแกะกับพวกวัวกินนั่นแหละทุกคน คนไม่ได้กินหรอกนะทุกคนก็เอาไว้ให้มันแบบ เผยแพร่เผ่าพันธุ์นะฮะ ผมคิดว่าประมาณ2ฟาร์มก็น่าจะพอแล้วทุกคน ก็ผมก็ทำประมาณนี้นะ
นายอยู่ไหนเนี่ย อ๋อลามาไงนายไม่รู้จักเหรอโอ้ยก็อัปเดตมาตั้งนานแล้วทำตรงเนี้ย
อยู่บ้าน ไอ้สกิล โอเค
ตรงเนี้ยเหรออ๋อ my god เอ้ยตัวนี้เทรดในตำนาน ดูดิ
ใช่ครับเกือบฆ่ามาแล้วโอ้ย
ดู Efficacy 5กับ Unbreaking 3 ได้ Unbreaking IV
ตกกลางคืนนะทุกคนหลังจากที่ผมเจอกับแพนกวินนะทุกคน ผมเนี่ยก็จะมาทำห้อง storage อย่างเป็นจริงจังๆนะฮะทุกคน ห้อง storage ตรงนี้เนี่ยผมจะทำด้วยไม้แดงนะ เนื่องจากว่ามันไม้แดงเต็มบ้านเลยทุกคนเยอะมาก ผมก็เลยทำไปนะฮะทุกคน โดยผมเนี่ยจะทำประมาณ2ชั้นนะทุกคน ห้อง storage เนี่ยจะมีบันไดขึ้นไปนะทุกคน แล้วก็ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีแบบพวก Totem of Fame นะทุกคน ผมเรียกถูกหรือเปล่าวะ น่าจะถูกนะ คือมันจะเป็นโทเทมที่สามารถแปะป้ายข้างหน้ากล่องได้ทุกคนว่ามันคืออะไรนะทุกคน โดยดีไซน์เนี่ยผมก็จะดีไซน์ประมาณว่าเป็นแบบบ้านเล็กในป่าใหญ่ทุกคนแบบห้อง storage แบบเล็กๆในป่าทุกคนแบบสวยๆนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการปู พื้นนะฮะด้วยไม้แดงนั่นเองครับทุกคน เนื่องจากมันหาง่ายนะอย่างที่ผมบอกไป ก็ ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วทุกคน เพราะว่าถ้า part ต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวเกินนะทุกคน เอาเป็นว่าผมเนี่ยก็จะตัดไว้เพียง part เท่านี้ทุกคน เพราะว่า part นี้เนี่ยผมพากแบบเหนื่อยมากครับทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะฮะในเรื่องนะทุกคน ก็ใครเนี่ยอยากจะดู part ต่อไปเร็วๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกด sub กันจริงๆเลยนะทุกคน ตอนเนี้ยอยากได้สัก7 7 อย่าแบบลงพลทีแล้วแบบพุ่งตื่นมาแบบ7 7 700แบบ700 sub อะไรอย่างงี้ได้ป่ะแบบขอร้องนะฮะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ใครชอบก็นั่นแหละฮะ อย่างที่ผมบอกไปก็บ๊ายบายครับทุกคน